พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่สามเมษายน อัฐมวารปัสกา บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่สาม ข้อหนึ่งถึงสิบ วันหนึ่งเวลาบ่ายสามโมง เปโตรและยอห์นกำลังขึ้นไปที่พระวิหารเพื่ออธิษฐานภาวนา ที่ประตูพระวิหารซึ่งเรียกกันว่าประตูงาม มีชายคนหนึ่งเป็นง่อยแต่กำเนิด มีผู้หามคนง่อยผู้นี้มาไว้ที่นั่นทุกวันเพื่อขอทานจากคนที่เข้าไปในพระวิหาร เมื่อเห็นเปโตรและยอห์นกำลังเดินเข้าพระวิหาร คนง่อยจึงขอทานจากเขาทั้งสอง เปโตรและยอห์นจ้องมองเขา เปโตรกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่มีเงินไม่มีทอง แต่ข้าพเจ้ามีอะไรจะให้ท่าน เดชะพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรต จงเดินไปเถิด แล้วเปโตรจับมือขวาของเขาช่วยพยุงให้ลุกขึ้น ทันใดนั้น เท้าและข้อเท้าของเขากลับมีกำลัง เขากระโดดขึ้นยืนและเริ่มเดิน แล้วจึงเข้าไปในพระวิหารพร้อมกับเปโตรและยอห์น เดินบ้างกระโดดบ้างพลางสรรเสริญพระเจ้า ประชาชนทั้งหลายเห็นเขาเดินและสรรเสริญพระเจ้าก็จำได้ว่า เขาเป็นคนที่เคยนั่งขอทานอยู่ที่ประตูงามของพระวิหารต่างก็ตกตะลึงและประหลาดใจอย่างยิ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่เขา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ยี่สิบสี่ ข้อ สิบสามถึงสามสิบห้า วันนั้น ศิษย์สองคนกำลังเดินทางไปยังหมู่บ้านเอมมาอูสซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร ทั้งสองคนสนทนากันถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ขณะที่กำลังสนทนาและถกเถียงกันอยู่นั้น พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาร่วมเดินทางด้วยแต่เขาจำพระองค์ไม่ได้ เหมือนดวงตาถูกปิดบัง พระองค์ตรัสถามว่า ท่านสนทนากันเรื่องอะไรตามทาง ทั้งสองคนก็หยุดเดินใบหน้าเศร้าหมอง ศิษย์ที่ชื่อเคโอปัสถามว่า ท่านเป็นเพียงคนเดียวในกรุงเยรูซาเล็มหรือที่ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นั่นเมื่อสองสามวันมานี้ พระองค์ตรัสถามว่าเรื่องอะไรกัน เขาตอบว่า ก็เรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตประกาศกทรงอำนาจในกิจการและคำพูดเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อหน้าประชาชนทั้งปวง บรรดาหัวหน้าสมณะและผู้นำของเรามอบพระองค์ให้ต้องโทษประหารชีวิต และตรึงพระองค์บนไม้กางเขน เราเคยหวังไว้ว่า พระองค์จะทรงปลดปล่อยอิสราเอลให้เป็นอิสระ แต่นี่เป็นวันที่สามแล้วตั้งแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สตรีบางคนในกลุ่มของเราทำให้เราประหลาดใจอย่างยิ่ง เขาไปที่พระคูหาตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อไม่พบพระศพ เขากลับมาเล่าว่าได้เห็นนิมิตของทูตสวรรค์ซึ่งพูดว่า พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ บางคนในกลุ่มของเราไปที่พระคูหา และพบทุกอย่างที่บรรดาสตรีเล่าให้ฟังแต่ไม่เห็นพระองค์ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เจ้าคนเขลาเอ๋ย ใจของเจ้าช่างเชื่องช้าที่จะเชื่อข้อความที่บรรดาประกาศกกล่าวไว้ พระคริสตเจ้าจำเป็นต้องทรมานเช่นนี้ เพื่อจะเข้าไปรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์มิใช่หรือ แล้วพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ทุกข้อที่กล่าวถึงพระองค์ให้เขาฟัง โดยเริ่มตั้งแต่โมเสสจนถึงบรรดาประกาศก เมื่อพระองค์ทรงพระดำเนินพร้อมกับศิษย์ทั้งสองคนใกล้จะถึงหมู่บ้านที่เขาตั้งใจจะไป พระองค์ทรงทำท่าว่าจะทรงพระดำเนินเลยไป แต่เขาทั้งสองรบเร้าพระองค์ว่า จงพักอยู่กับพวกเราเถิดเพราะใกล้ค่ำแล้ววันก็ล่วงไปมากแล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปพักกับเขา ขณะประทับที่โต๊ะกับเขา พระองค์ทรงหยิบขนมปังทรงถวายพระพร ทรงบิขนมปังและยื่นให้เขา เขาก็ตาสว่างและจำพระองค์ได้ แต่พระองค์ทรงหายไปจากสายตาของเขา ศิษย์ทั้งสองคนจึงพูดกันว่า ใจของเราไม่ได้เร่าร้อนเป็นไฟอยู่ภายในหรือ เมื่อพระองค์ตรัสกับเราขณะเดินทาง และอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟัง เขาทั้งสองคนจึงรีบออกเดินทางกลับไปกรุงเยรูซาเล็มในเวลานั้น พบบรรดาอัครสาวกสิบเอ็ดคนกำลังชุมนุมกันอยู่กับศิษย์อื่นๆ เขาเหล่านี้บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้วจริงๆและทรงสำแดงพระองค์แก่ซีโมน ศิษย์ทั้งสองคนจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทาง และเล่าว่าตนจำพระองค์ได้เมื่อทรงบิขนมปัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับในวันที่ผ่านมาเราได้คุยกันว่า เรื่องการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้าเป็นเรื่องเข้าใจยาก เพราะมนุษย์ไม่เคยพบว่าคนที่ตายไปแล้วกลับคือกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีก ดังนั้นผู้ฟังคงจะสังเกตเห็นว่าผู้นิพนธ์พระวรสารพยายามนำเรื่องราวเกี่ยวกับการประจักษ์ของพระเยซูเจ้าแก่บุคคลต่างๆภายหลังการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์มาเล่าให้กลุ่มคริสตชนของพวกเขาได้ฟัง เพื่อเสริมความเชื่อของพวกเขาให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทำให้พวกเขามั่นใจว่า พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจริงๆ นบุลูกาผู้เป็นผู้นิพนธ์พระวรสารเพียงองค์เดียวที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการประจักษ์ของพระเยซูเจ้าแก่ศิษย์สองคนที่กำลังเดินทางไปยังหมู่หมู่บ้านเอมมาอุส มาบันทึกไว้ เรื่องนี้เป็นวรรณกรรมชิ้นเอกของนบุลูกาที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับบรรดาพระสงฆ์นักบวชและฆราวาส เพื่อนำไปรำพึงและยึดเป็นรูปแบบการดำเนินชีวิตและการประกอบพันธกิจของตนได้เป็นอย่างดี ในปัจจุบันสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ได้นำเรื่องนี้มาเป็นต้นแบบของการก้าวเดินไปด้วยกัน Synodality ในพระศาสนจักรอีกด้วย ตัวบทกล่าวว่าเอมมาอุสอยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร เมื่อศิษย์สองคนพร้อมกับพระเยซูเจ้าเดินทางไปถึงก็เป็นเวลาใกล้ค่ำ ซึ่งแสดงว่าศิษย์ทั้งสองคนคงออกเดินทางค่อนข้างสายไม่เช้านัก เพราะพวกเขาได้ข่าวแล้วเกี่ยวกับการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า จากบรรดาสตรีที่ไปที่พระคูหาแต่เช้าตรู่ ลูกาเล่าว่าในขณะที่พวกเขากำลังเดินทาง พวกเขาสนทนากันถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มีการถกเถียงกันแสดงว่าพวกเขามีความคิดเห็นไม่ตรงกันอยู่บ้าง จิตใจของศิษย์ทั้งสองเต็มไปด้วยความทุกข์ ลูกาบอกว่าพวกเขามีใบหน้าเศร้าหมอง อาการของความทุกข์ปรากฏออกมาบนใบหน้าด้วย ท่านผู้ฟังครับเรามาดูซิว่าพระเยซูเจ้าทรงช่วยศิษย์ทั้งสองคนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ของพวกเขาได้อย่างไร พระองค์ทรงเริ่มด้วยการตั้งคำถามให้กับพวกเขาว่า ท่านสนทนากันเรื่องอะไรตามทาง คำถามของพระองค์ชวนศิษย์เหล่านั้นให้ดึงความสนใจของเขากลับมาสู่ความเป็นจริงที่เขากำลังเผชิญอยู่ แทนที่ศิษย์ทั้งสองจะตอบคำถามของพระองค์ว่า พวกเขากำลังสนทนากันเรื่องอะไร พวกเขากลับถามพระองค์ว่า ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มเมื่อสองสามวันมานี้หรือ พระเยซูเจ้าทรงใช้คำถามเจาะความรู้สึกของพวกเขาต่อไป โดยถามว่าเรื่องอะไรกัน คำตอบของศิษย์ก็คือก็เรื่องพระเยซูชาวนาซาเรต ประกาศกทรงอำนาจในกิจการและคำพูด เฉพาะพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและต่อหน้าประชาชนทั้งปวง บรรดาหัวหน้าสมณะและผู้นำของเรา มอบพระองค์ให้ต้องโทษประหารชีวิต และตรึงพระองค์บนไม้กางเขน ผู้อธิบายพระคัมภีร์บางท่านให้ความเห็นว่า คำตอบของศิษย์คือข่าวดีที่นำความรอดพ้น ที่เรียกเป็นภาษากรีกว่าเกริกมานั่นเอง พวกเขากำลังประกาศข่าวดีแต่ด้วยใบหน้าเศร้าหมอง นี่เป็นลักษณะที่ไม่สวยงามของผู้ประกาศข่าวดี สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือผู้ประกาศข่าวดีมีข่าวดีจะประกาศ ดังนั้นเขาต้องประกาศด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช่ประกาศด้วยใบหน้าเศร้าหมอง พระเยซูเจ้าทรงช่วยศิษย์สองคนนั้นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่พวกเขามี โดยใช้ยาแรงกับพวกเขา พระองค์ตรัสว่าเจ้าคนเขลาเอ๋ย ใจของเจ้าช่างเชื่องช้า ที่จะเชื่อข้อความที่บรรดาประกาศกกล่าวไว้ พระคริสต์เจ้าจำเป็นต้องทนทรมานเช่นนี้ เพื่อจะเข้าไปรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์มิใช่หรือ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงนะครับ คงจะทำให้ศิษย์สองคนนั้นสะดุ้งเลยทีเดียว พระวาจาของพระองค์เปรียบเหมือนไฟฟ้าที่พระองค์ทรงใช้จี้ศิษย์ทั้งสองให้สติกลับมาอยู่กับตัว หลังจากนั้นพระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ทุกข้อที่กล่าวถึงพระองค์ให้เขาฟัง โดยเริ่มตั้งแต่โมเสสจนถึงบรรดาประกาศก ถ้าจะเปรียบกับการใช้ยาก็เท่ากับว่า พระองค์ทรงรักษาบาดแผลของศิษย์ทั้งสองด้วยยาแห่งพระวาจานั่นเอง ผลเป็นอย่างไรครับ ศิษย์ทั้งสองพูดกันว่า ใจของเราไม่ได้เร่าร้อนเป็นไฟอยู่ภายในหรือเมื่อพระองค์ตรัสกับเราขณะเดินทาง และอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟัง ปมความทุกข์ถูกแก้ถูกจุด ความเร่าร้อนได้เกิดขึ้นในจิตใจของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ฟังครับเราได้ โมเดลหรือรูปแบบ หรือวิธีการช่วยคนให้พ้นจากความทุกข์ทางใจ เป็นต้นด้วยการเข้าหาเขาใช้คำถามเพื่อให้เขาระบายความทุกข์ของเขาออกมา และที่สำคัญฟังเขาด้วยความตั้งใจ ต่อจากนั้นให้ใช้พระวาจาที่เหมาะสมกับสถานการณ์ชโลมใจเขา ก็จะออกจากความทุกข์นั้นได้ นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงวางแบบอย่างไว้ให้เรา สุดท้ายเมื่อศิษย์สองคนจำพระองค์ได้ พระองค์ก็หายไปจากสายตาของพวกเขา บัดนี้พวกเราก็มิอาจแลเห็นพระองค์ด้วยสายตาของเรา แต่เราทราบโดยผ่านทางความเชื่อว่า พระองค์ทรงประทับอยู่กับเราทางศีลมหาสนิท แผ่นปังที่พระองค์ทรงบิกับบรรดาศิษย์นั่นเอง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน